ระหว่างหมอนะครับบัญญัติกับ พรรคก้าวไกลที่ที่ว่าไม่ยอม เสียภาษีเนี่ยนะครับแถมโดนคดียักยอกทรัพย์เนี่ยคนระยองจะเลือกใครน่า แหมลุงชวนก็ไปลงหาเสียงโอ้นานๆจะเห็นภาพ พรรคอื่นลงหาเสียงบ้าง เห็นแต่นายกรถแห่ <laughs> เห็นแต่นายกรถแห่พิธา ชาวระยองต้องเลือก ผมให้ถล่มทลายนะครับอะไรอย่างนั้น แต่คนระยองก็กรี๊ดพิธาเยอะกว่านะฮะเพราะพิธาแกหล่อก็ส่วนมากก็จะเป็นด้อมพวกวัยรุ่นพวก สาวๆเงี้ยก็จะไปกรี๊ดส่วน ลุงชวนแกก็แก่แล้วแกก็ไม่หล่อแล้วนะครับ นะก็หมอบัญญัติก็แก่เหมือนกันก็ไม่ได้หล่อสู้พิธา แต่ก็นั่นแหละครับ การเลือกตั้งเขา วัดเขาไม่ได้วัดกันที่ ใครมีความรู้เยอะกว่า ใครหล่อกว่าคนนั้นชนะฮะ <laughs> ใครกรี๊ดใครโดนกรี๊ดกว่าคนนั้นชนะครับนะแอดมินว่า นะเขาไม่ได้ดูหรอกว่าโอ้ยขนาดคราวที่แล้วอะ คนจบประถมชนะหมอบัญญัติ ถึงจะต้องเลือกตั้งซ่อม คนมีคดีอ่ะ ก้าวไกลอ่ะมันชนะ หมอบัญญัติอ่ะก็ไม่ต้องเอาด็อกเตอร์ด็อกอะไรมาแข่งหรอกครับ ก้าวไกลเอาเสาไฟมาทาสีส้มลงก็ชนะ เอาภาพพิธาแปะเสาไฟลงก็ชนะ นะฮะเขาไม่ได้คิดมากขนาดนั้นหรอก อันนี้ฟันธงได้เลย นะ เออ หาเสียงไปก็สู้พิธาไม่ได้หรอกครับเพราะพิธาเขาหล่อเขาคาลมเดย์นะ เออนี่นี่เขายังคาลมดีอยู่เลยเขายังบอกอยู่เลยว่าอะไรนะถ้าผมไม่ตบัดสัตว์อ่ะถ้าผมตบัดสัตว์ป่านนี้ผมเป็นนายกไปแล้วนี่เห็นไหม นะก็คือตบัดสัตว์คือ หาเสียงไว้ว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสองถ้าถ้าไปตบัดสัตว์ว่าไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมเป็นนายกไปแล้ว แหมไอตอนที่บอก ตกลงมาเผาแม่วันไหนมาเผาพ่อวันไหนนี่ยังพูดสับสนกันเลย นะตบัดสัตว์เลยยังตบัดสัตว์เลยไอ้เรื่องของค่าไอ้เงินเงินคนแก่ แหมพูดมาได้ไม่ตบัดสัตว์โถ่ แต่ตบัดสัตว์ได้ทุกเรื่องครับยกเว้นหนึ่งหนึ่งสองนี่ไม่ตบัดสัตว์ นะหาเสียงค่าลงค่าแรงอะไรไว้เนี่ยตบัดสัตว์ได้หมด พูดบิดพูดพิ้วไปได้หมด แต่หนึ่งสองไม่ตบัดสัตว์เด็ดขาดเพราะว่าอยากสานต่อคณะราษฎร นะถามว่าคนระยองเลือกไหมเลือกฮะ <laughs> คนระยองก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเอ้ยไอ้นี่มันสานต่อคณะราษฎรไอ้นี่มันจะมายกเลิกหนึ่งสองเขาไม่ได้คิดหรอก เขาคิดว่าแต่ว่าโอ๊ยพิธาลา อ้ายแค่นั้นแหละครับลองไปถามดิ ลองไปถามคนแกงดิครับ รู้เรื่องไหมว่าจะแก้หนึ่งสอง เขาจะแก้หนึ่งสองเพราะอะไร นะรู้เรื่องไหมว่าคนพวกนี้เป็นสืบสานคณะราษฎรรู้เรื่องไหมไม่รู้ ลองไปถามป้าป้ากิ๊ดกรีดอะที่กิ๊ดกรีดกันอะรู้เรื่องไหม เออ ยกเลิกยกเลิกหนึ่งสองแล้วได้อะไร นะครับ ปฏิรูปสถาบันแล้วได้อะไร ไปถามดิ ไปถามสิว่าพรรคนี้มันเคยโพสต์ถวายพระพรไหมเคยดูพรรคนี้ไหม ไม่รู้หรอก รู้แต่ว่าต้องเลือกพิธาเท่านั้นพิธาต้องได้เป็นนายกเท่านั้น นะรู้แต่ว่าโอ๊ยพรรคอื่นเขา พูด อะไรตบัดสัตว์ไปจับมือกับลุงแต่พรรคเราไม่ปฏิบัติไม่ปฏิบัติสัตว์นะ นะครับ เอาเหอะฮะนะชาวชาวแกลงจงเจริญก็แล้วกัน นะเรื่องมันก็มาเยอะๆฟันธงได้เลยนะครับยังไงก้าวไกลมันก็ชนะนะดูจาก โซเชียลแล้วนะครับดูจากอะไรแล้ว น่าจะแบเบอร์นะครับเหมือนเดิมขนาดโตโต้บางนายังชนะภาษาอะไรอะนะเออ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ